สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ะ
เป็นไงบ้างคะฝากตื่นเต้นไหม EP แรกวันนี้
โห สุดๆ ค่ะ มาก ทุกคนตื่นเต้นกันมาก
ใช่ลุ้นค่ะว่า feedback จะเป็นยังไงหลังจากที่ทุกคนชม EP หนึ่งของเราวันนี้
ในเรื่องใครเล่นเป็นใครยังไงบ้าง
ค่ะ
เรียงเรียงเลย
อ่าผมผมก็อะไรครับผมเล่นเป็นปอนครับ เป็นเพื่อนของหนานไกลครับ
ใช่
ชื่อปอนเลยครับ ครับผมใช่ครับผม
ใช่ ก็ชื่อดีมค่ะ แล้วก็เล่นเป็นดีมเช่นกันค่ะ
ไม่เป็นดีม
ก็เล่นเป็นเพื่อนสนิทพี่ส้มโอที่แอบรักเขานะอ่า
ค่ะ
อ๋อ
แสดงไปใช้ครับ
ผม ภูมินะครับเล่นเล่นเป็นท่อนไม้ ที่หนาที่หนานไกลเรื่อยเราแบบมาทำเพลงครับมาช่วยมาเลยมายืนเป็นเพื่อน
นัก
นักร้องนัก
เป็น
ร้องนัก
ร้อง
นักร้อง
ร้องนักร้องเพลงประกอบซีรีส์
ของอ่าเพลงที่เพลงที่เพราะๆอ่าเพลงเพราะๆที่เห็นตอนนี้คือน้องเขาเป็นคน
เพลงประกอบ
ฝีมือน้องค่
แต่งค่ะ
ครับ
ะ
ฝากด้วย
ค่ะ แล้วก็สโมนะคะรับบทเป็นสโมที่ฮักพี่หนังไกลเจ้า
ครับสวัสดีครับมาร์คนะครับธีรศักดิ์เริดดีครับรับบทเป็นมาร์คครับเป็นน้องของพี่ส้มโอครับผมแล้วก็เป็นแก๊งของเพื่อนอันไกล เป็นเพื่อนของปอนแล้วก็เป็นเพื่อนของมีอีกคนคือพี่แดนครับผม
ได้
ค่ะ
พี่แดนยังไม่ได้มาวันนี้ยังไม่ยังไม่ถึง
ไม่ถึงรถติดรถติด
ใช่
รถติดรถติด
รถติดนิดนึง
รถติด
เนี่ยจะไม่ส่งเลย
อ่ะนักเก็ตรับบทเป็นใครลูก
รับบทเป็นนักเก็ตครับ
ครับ
เฮ้ยชื่อนักเก็ตด้วย
ชื่อนักเก็ตเลยครับ
character เราเป็นยังไง
อ่า character ต้องไปดูในซีรีส์เลยครับใน Top Secret
น้องไม่บอก
ไม่บอกความลับ
น้องไม่ยอมบอก
น้องไม่น้องไม่บอก
น้องไม่บอก
เป็นความลับ
อันนี้คือเป็นนักแสดงจากชาวแพร่หมดเลย
อ่า
อ่าเป็นแพร่เป็นแพร่หมดเลยแล้วก็มีเชียงใหม่สองคน
มีเชียงใหม่
ใช่ครับ
อ่าแล้วน้อง
เชียงใหม่
อันนี้เป็นเชียงใหม่สองคน
นักเก็ต
เชียงใหม่
ถ้าถ้าไปดูในซีรีส์ตั้งแต่ EP หนึ่งเนี่ยจะเห็นว่าสองคนนี้สำเนียงไม่เหมือนเพื่อนนะฮะอาจจะมีความบิดบิดนิดนึงแต่เป็นเป็นเหนือเหมือนกันแต่สำเนียงจะจะไม่
อ่า นิดหน่อยนิดหน่อย
สำเนียง
ไม่มีความต่างกันอยู่
อ่า
สำเนียงไม่เหมือนกัน
น้องน้องน้องนักเก็ตคนที่ไหนลูก
คนชลบุรีครับ
ชลบุรี อันนี้ล่ะอ่านักร้องของเรา
นักร้อง
คนน่านครับ
นักร้องคนน่าน
บ้านใกล้เรือนเคียงชาวแพร่
มา
รีมิกรีมิก
สำอันนี้ก็จะสำเนียงเหมือนกันน่านกับแพร่สำเนียงเหมือนกันเออ
อ๋อเหรอพูดเหมือนกันเลย
ใช่เหมือนกันเลย
อู้อู้เหมือนกันเลยอ้วนห้วนเหมือนกันเลย
อ๋ออ๋อ อ๋อ โอเค
ห้วนห้วนจ้ะ
ครับ
เราเป็นนักร้องด้วยเรื่องนี้
ครับผม
แต่งเพลงด้วยใช่ไหม
ใช่ครับทั้ง
ถึงได้มาทำ
คือต้องเท้าความก่อนว่าคือพี่โตนะเมื่อก่อนเขามาเล่น MV ให้ผม
อืม
ก็เลยรู้จักกันตั้งแต่ตอนนั้นมาเลยก็เลยเหมือนเขาจะชอบในงานเราด้วยครับก็เลยจ้างเรามาทำตรงนี้
ได้แรงบันดาลใจมาจากไหน
จากเรื่องที่พี่โตเล่าแล้วก็เรื่องส่วนตัวด้วยครับนี่
อุ้ย
เฮ้ย คุณคุณคอยใครเนี่ย คุณคอยใครเนี่ยฮะ
มาปนกับเรื่องงานปะเนี่ย
เอออย่าเอาเรื่องส่วนตัวมาปรับปนสิ
พอดีว่า ชีวิตจริงแล้วก็คอยเหมือนกันครับเราก็เลยแต่งเป็นเพลงนี้ขึ้นมา
อุ้ย อู้
ใครหรือเปล่า
นั่นสินะ
เออ
อะไรอันนี้อยากสื่อถึง ใครหรือเปล่าเนี่ยฮะ
เออออกสื่อกันเลยทีเดียว
เออ ใช้สื่อให้เป็นประโยชน์นะเราอะ
เป็นประโยชน์นะ เราเปิดโอกาสให้คุณแล้ววันนี้อ้างใครแบบว่าเล่นเรื่องแรกกันหมดเลยหรือเปล่าแบบมีใครเคยมีผลงานอะไรแบบ
เรื่องแรกค่ะเรื่องแรก
ส่วนมาก
ผม
เคยค่ะ
ผมเคยเล่น ผมเคยมีผลงานมาแล้ว
อะอันนี้ดาราท่านหนึ่ง
อันนี้เป็นดารามาก่อนอ่าดารา
ดาราท่านหนึ่ง ใช่
ใช่
ค่ะใครอีกใครอีก
ไหนเคยเล่นอะไรมา
ผมเคยเล่นเอ่อซีรีส์เรื่อง Bad Guy My Boss ครับ ทางช่อง 8 ครับผม ตอนนี้ก็ on air อยู่ทางวิวครับชมย้อนหลังได้ทางวิวครับ
เรียกว่าคุณมีประสบการณ์เยอะที่สุดทางด้านการแสดงในกลุ่มนี้ละ
นี่ก็มีไม่ใช่เหรอปอนก็มีป่ะ
ผมมีปะปายครับ ตอนสมัยเด็กนะครับ
เออ
แต่ว่ามันเป็น
สมัยเด็ก
เป็น
ตอนนี้โตแล้วเหรอ
เออตอนนี้โตขึ้นมานิดนึง แต่ว่าไม่ได้แบบว่าสัมผัสกองใหญ่ขนาดนี้ แล้วก็แล้วก็มีรับเป็นฟรีแลนซ์ในแบบ
อ
ฟรีแลนซ์
เฮ้ยอันนี้ฝากงานหรือเปล่า
ืม
อันนี้อันนี้ฝากฝากงานเลย
ขายงานเหรอ
เอ้ยฝากงานเหรอ
ขายเลยจังหวะนี้
ขายงาน
ขายเลยจังหวะนี้
แล้วนะคุณสองคนเนี่ยอยู่ข้างๆกันคุณใช้สื่อในทางไม่ประกอบ
ใช่ใช่
เออเนาะ
เราเตรียมกันมาข้างหลังแล้วครับเอาไว้สุ่มนะพี่นะ
เออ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 ค่ะ
อ่าอ่าแล้วก็แล้วอย่างส้มโอล่ะคะ เราแบบ
สมอมีโฉบโชว์เป็น
อินฟูท่านหนึ่ง
เป็นเน็กต้าบ้าง เป็นรับเชิญบ้าง แต่ว่าส่วนมากจะมาทางเพลงค่ะ เพราะว่าสมอทำเพลงอยู่เป็นเพลงแบบให้คนมาเล่น challenge กันใน TikTok ในอะไรให้มันแบบว่าสนุกสนุกกันเป็นเพลงภาษาเหนือซะส่วนใหญ่ ใช่ อย่างที่เคยอาจจะเคยผ่านหูผ่านตามาบ้างอย่างเช่น เพลงแจ๊ะแมะอย่างเงี้ยค่ะ
ค่อนข้างเป็นไวรัลอยู่นะ
จริงเป้า
อันนี้อันนี้ขายของเหมือนกันหรือเปล่า
ขายของ
เฮ้ย
เต้นเต้นเลยไหมล่ะ
ใช่
เต้นเลยไหมล่ะ
งั้น
เต้นเลยไหม
เต้นเต้นเต้นได้ไหมเต้นได้ไหม
ขายเลย
เต้นเลยไหมอ่ะ
ขายเลย
เต้นเต้นด้วยกันขอขอท่อนเดียวนะเต้น
ขาย อ่ะได้เอามามา
ได้
ช่วยเต้นหน่อยอะหนึ่งสองสามฝนตกไปไหนก็ตกที่ไหนก็ตกมันแจ๊ะแมะอ่าประมาณนี้ค่ะ
มามา
นิดเดียวจริง
เออ
พอแล้วพอแล้ว
ก็กำลังจะยกมือขึ้นต่อแล้วเอาพอแล้วอย่างงี้
เดี๋ยวยอดพุ่งเนี่ย
เราก็เห็นว่าซีรีส์เรื่องนี้คุณก็สร้าง challenge ขึ้นมาอีก
อ่าใช่นะคะ ชื่อเพลงฉันคอยเธอนะแป้ก็ทำให้เป็น challenge ได้เล่นกันสนุกสนุกๆนะคะเผื่อที่แบบว่าซีรีส์ on ไปแล้วแฟนคลับอะไรเงี้ยเราตกใครได้มาบ้าง ก็อยากให้เขามาใช้แผ่นเสียงของเรานะคะ มาเต้นด้วยกันน่ารักน่ารักสนุกสนุกกับนักแสดงแล้วก็ทางซีรีส์ด้วย
ใช่ ใช่เขาก็แต่งเองนะคะ
ค่ะ
เพลงฉันคอยเธอนะแป้เนี่ย แต่งเอง mix เอง คิดท่าเต้นเอง เองหมดเลย ใช่ เล่นเองหมดเลย
รบกวนด้วยนะ
จ้างได้นะคะใครอยากจ้างแต่งเพลงแล้วโย
เอ
มามาสัมภาษณ์ไม่มาขายของ
อ
ใช่
แล้วสองหนุ่มทางด้านนั้นล่ะคะก่อนหน้านี้ทำอะไร
มีอะไรขายของไหมคะ
อ๋อไม่มี
ยังไงขายไหม
ๆฝากกิจการที่บ้านไหมกิจการที่บ้าน
ฮะนี่ ไป กิจการที่บ้านนะ
เออ
ไม่มี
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 ผลงานอะไรไม่รู้มีถ่ายแบบถ่ายมีอะไรไหมเอ่ย
อันอันนี้ซีรีส์เรื่องแรกครับ
อ๋อ
อ่าถ้าอย่างไงก็ฝากซีรีส์เรื่องแรก ของเกือบทุกคน
ค่ะ ใช
ใช่
่
ให้กับแฟนๆหน่อยว่าดูได้ที่ไหนยังไง
อ่ะพี่ใหญ่สุด พี่ใหญ่สุด
รู้สึกเจ็บเหมือนกันเนาะ <laughs> โอเค ได้ค่ะ ยังไงก็ขออนุญาตนะคะ ฝากแฟนๆ ทุกคนนะคะ ติดตามซีรีส์ของพวกเรานะคะ ฉันคอยเธอ I promise I will come back นะคะ ทุกๆวันจันทร์เนาะเอ่อ22นาฬิกา45 นาทีนะคะ ที่ช่อง 7 HD ของเรากันนั่นเองนะคะ ก็ฝากไว้ทุกๆจันทร์นะคะ ความเข้มข้นเนี่ยจะค่อยๆ เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ รับชมความสามารถการแสดงของน้องๆกันได้แล้วเพราะว่าทีมงานของเราเนี่ยทำงานหนักกันมากจริงๆ อยากจะให้ผลงานของเราออกมาเนี่ยให้ทุกๆคนประทับใจกันค่ะ ขอบคุณค่ะ